Neta X ข้างบนเหลือๆครับ โอ้โห กว้างมากๆนะครับ นั่งหลังสบาย นั่งหน้าสบายนะครับ นี่ที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ไฟท้ายอย่างสวย ใส่ทิชชู่ได้เหมือนเช่นเคย เหมือนตัวยูเลย ข้างหลังกว้าง นี่ครับ ล้อขอบ 18 225 60 มีไฟครับ ด้านหน้า มีไฟแน่นอน ผ่าน สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ Motor Expo นะครับ
มาเล่นมาเล่นจ้า Neta X
วันนี้พามาดู บูธ neta นะครับ แล้วก็ตัวที่เล็งไว้ก็จะเป็น
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
Neta X นะครับวันนี้ก็ดูกันยาวๆเลยนะครับ
นี่มีกล้องด้วยนะครับมีกล้อง
ผมถ่ายเป็นแบบ
จังเลย
feel บรรยากาศนะครับ ก็เอาจริงๆนะครับ แบรนด์ที่คนดูเยอะที่สุดนะที่ผมไปประมาณ 2-3วันแรกนะครับ
เป็น LED นะมั้ง
ก็จะเป็น
เป็นไฟ
Deepal นะครับ ตัว Deepal นี่แบบคนล้นบูธเลยนะครับรองลงมาก็
กันชน แต่พื้นนี่ก็
เฉลี่ยกันนะครับ ส่วน neta คนมาดูตัว
สูงอยู่นะ
X ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ รอถ่ายค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ
ไฟสวย
มาดูสเปค
ดูล้อกันหน่อย
คร่าวๆนะครับ ก็ข้อมูลเนี่ย
ล้อ
ไม่บอกอะไรเลยนะครับตอนนี้รู้แค่ว่า
225 60 R18
วิ่งได้ประมาณ 500นะครับ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ
ลายแม็กก็เป็นแบบนี้
1 ครั้งแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็น
เหมือนแบบ ดาวนิดนึงครับ
มาตรฐานอะไรนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพากไปด้วยแล้วก็จะมีเสียงในฟิล์มไปด้วยนะเพื่อนๆนะครับ
กันชน แต่งแบบสวยนะครับ
ก็จะได้ feel แบบบรรยากาศนะครับ
อันนี้ที่จับเป็นแบบนี้
ที่จับสวยอยู่นะครับ
ข้าง
ตัวถังนี่ใหญ่นะครับพอๆกับน่าจะประมาณ CRV นะค็รับ
สวย แล้วก
สวยครับสวยคนดูเยอะมากๆ
ไฟ
แล้วก็
กันชนแล้วก็ไฟ
ถ้าราคาเนี่ยทำมาแบบ
นี่ กล้องด้วย
ถ้าทำมาแข่งกับ Auto 3 ใช่ไหม Auto 3 ก็
เป็นไฟเขา
990,000 แล้วนะครับ AION ก็ 990,000 แล้วนะครับ
มีโลโก้
ก็
มีที่ปัดน้ำฝนครับ
ถ้าตัวนี้มาแข่งกันก็ขอ rate
นี่ไฟแบบปึ๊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 บ
หลัก 800,000 900,000 ถึงจะแข่งกันมันนะทุกคน
ปึ๊บนะครับ
ถ้า rate นี้ สู้ตายครับ เก็บเงินแน่นอนนะครับ
เราไปดูข้างหน้ากัน ดูข้างหลังก่อน
เพื่อนๆดูบรรยากาศที่ผมถ่ายเลยแล้วกันนะ อันนี้ ด้านหลังครับ ด้านหน้าคนนั่งอยู่ผมก็เลยถ่ายด้านหลังแล้วกันนะครับ
เปิดได้สุดเลยนะ นี่
วัสดุ ก็โอเคนะครับ โอเค ส่วนข้อมูลลึกๆผมไม่ลงให้นะครับ
นี่
เพื่อนๆสามารถดูพี่ๆสื่อได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกโดนด่านะครับ
เป็นไงฮะนี่ครับไอ้กล่องใส่ทิชชู่ยังอยู่นะฮะ
เรามาดูแค่แบบ
ที่วางแขนที่มีทิชชู่ที่ยังอยู่นะฮะ
วัสดุ การนั่งการใช้สอยเป็นไงก็แล้วกันนะครับ
จุดขายฮะ
ส่วนตัวนี้ครับทิชชู่
ไหนฮะ
มีตั้งแต่ตัว U แล้วนะครับเป็นจุดขายของเขานะครับ
นี่ฮะใส่ทิชชู่ นี่คือจุดขายตั้งแต่ตัวที่แล้ว
มาใส่ทิชชู่แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ สะดวกมากข้างหลังกว้างนะครับ มีแอร์หลังด้วย
มีแอร์หลังนะครับ USB
กว้างครับ ต้องบอกเลยว่า
ขาเป็นไงฮะขา
กว้างๆนะครับ
เหลือๆฮะเหลือๆเบาะสวย เครื่องบินซันรูฟข้างบนนะฮะ
ด้านหลังนั่ง
มีไฟด้วย
3 คนแบบสบายๆครับ
ครับ
ถ้าไม่ตัวใหญ่มากนะนั่งไม่เบียดเลยอะ
ไอ้ตรงนี้สบายไหมวางแขนเนี่ย ได้เลยนะฮะ สูงมานิดนึง นี่ก็จะเป็น
ที่วางแขนแฟนบอกว่าสูงนิดนึงนะครับ
วัสดุโอเค
น่าจะเกี่ยวกับสรีระแต่ละคนนะจ๊ะ
นี่ด้านหน้า
เบาะสวยครับผมชอบ
neta v
แต่นางบอกว่านั่งพิงข้างหลัง
ดูข้างหลังกัน
แล้วมันรู้สึกแปลกๆนะครับ
ปึ๊บ
เดี๋ยวต้องรอดูของจริง ผมไปตอนกลางคืนนะทุกคน กลางวันเนี่ยแทบจะไม่ได้ถ่ายเลยอะ คนเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกัน
นะครับ คนเยอะเกือบทุกบูธนะครับ แต่ว่าฉางอันเนี่ย เข้าไม่ถึงเลยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปลงไว้ให้ฮะ ฉางอันดิพอนะครับ ก็ไป มั่วซั่วถ่ายมาได้แบบเป็นช็อตๆนะครับ แต่ว่าคนเยอะมาก
อ๋อ
วิ่งได้ 500 กิโลนี่ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นมาตรฐานไหนนะครับ CLTC หรือว่า WLTP นะครับ หรือว่า NEDC ก็ไม่รู้นะครับ
ว่างครับ ที่เก็บของ
ถ้าเป็น CLTC เนี่ยก็ลบไปประมาณ 100 นะครับ
ได้เปิดได้
NEDC นี่ก็ลบไปประมาณ
จอ
60 ถ้าเป็น WLTP ก็
ส่วนข้างบน
ค่อนข้างตรงนะครับ ไม่รู้มาตรฐานไหน
ปึ๊บโอ้โห นี่เป็นปุ่ม
เพื่อนๆชอบรุ่นนี้ไหม ผมโคตรชอบเลย ชอบตั้งแต่ตัว neta U ครับ
แอร์
แล้วก็
ไปดูเครื่องกัน
เรื่องที่จะต้องอัปเดตข่าวก็คือเขา เริ่มผลิตนะครับ บ้านเราแล้วนะครับ ตัว Neta V2 เนี่ยเริ่มสายการผลิตที่บ้านเราแล้วนะครับ
ตัวเครื่อง
แล้วก็ตัว U ตัว U ไม่มีแล้วครับ กลายเป็นตัว X นะครับ ตัวเนี้ย น่าจะประกอบ
ไปดูข้างหลังที่เขาเปิด
พวงมาลัยขวาบ้านเราได้แล้วนะครับ ราคาก็น่าจะทำราคาได้ดีนะครับ อันนี้ด้านหลังครับ ด้านหลังเหมือนตัว U นะครับ ไฟคล้ายๆเดิม
โอ้กว้างมาก
คนดูเยอะครับตัวนี้ ทีนี้ก็จะตัดสินกันเรื่องของราคาแล้วครับว่า ทำราคาได้ดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่าถ้าทำราคาดีมารถไฟฟ้าทุกรุ่นครับ ออกมารุ่นใหม่
จอเริ่ม
คนสนใจแน่นอนนะครับ คนชอบเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ โอ้โห สวยนะ สวย ไฟฟ้า
ควบคุม
ควบคุมครับ
ปุ่มนะฮะ
สิ่งที่ดีนะครับ เวลาเราไปดู Motor Expo หรือว่าไปดูรถนะครับ ก็ เราจะได้พูดคุยกับพี่ๆคนอื่นนะครับ ที่เขามาดูเหมือนกันก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ อย่างพี่คนนี้เขาก็ คุยกับผมนะครับ เขาบอกว่าไปดู Volvo มาแล้ว ตัว EX30
อะไรครับผมครับ
นะครับไปลองนั่งมาแล้วรู้สึกว่าข้างหลังมัน
โอเคไหมพี่ โอเคไหม
อึดอัดนะฮะ
สมราคาไหมน่าจะ
เบาะสวย
ได้อยู่ใช่ไหม อ๋อใช่ครับใช่ครับ
แผงควบคุมครับพวงมาลัย
พี่ดูตัวไหนไว้ครับ
มี2จอจอใหญ่อยู่นะครับ
อ๋อ รอแล้วเล็งตัวไหนไว้
อันนี้เมาส์กับเขาอยู่นะครับ พี่เขาก็ อยากได้รถไฟฟ้านะครับ ก็
อ๋อมันติดขา EX30
มาลองดูนะครับว่าตัวไหนชอบนะครับเขาก็ยังแบบ ตัดสินใจอยู่นะครับ เป็นสัมผัสด้วยนะครับ จอ
โอ้โห มันพอๆกับนั่งมาด้าสองไหม
อันนี้เมาส์ว่าข้างหลัง EX30 เขาแบบ อึดอัดไปหน่อยนะครับ
แต่มันสวยไงพี่ ดูข้างบนหัวเลยครับ กี่กรัม
ถ้าไม่ได้แบบเป็นคนตัวสูงสัก180กว่า
โอ้ยเหลือเฟือครับข้างบนอะ เหลือเฟือฮะเหลือเฟือ
170 175 ลงมาเนี่ย
แอร์เย็นมากๆครับ
ผมว่านั่งสบายอยู่นะ ครับ
เออเปิด
เปิดยังไงคะ
ดึงขึ้นเลย
เพราะว่าเหลือบานเลยครับ
ลึกลึกไหม
อ๋ออูลึกลึกค่ะวางขวดน้ำได้เลยอะ
นี่ครับ
ความลึกอะ
กว้างมาก
ขาตั้งขวดน้ำได้เลยแหละ
ลึกเลยฮะลึกเลย
มือ
เปิดมา790,000ไป
แฟนบอกว่าแอร์ฉ่ำครับ
ตลาดแตก
ผมก็เห็นด้วยนะมันฉ่ำแบบ
ตลาดแตก
เพื่อนๆเข้าใจคำว่าฉ่ำไหม ฉ่ำแบบ เย็นอะเย็นฉ่ำ
สรีระก็นั่งสบายๆนะฮะ
เออเบาะน่ารักนั่ง
จอใหญ่ดี
ไม่หนาวแหละ
ยอด
คนมาดูเยอะอยู่นะครับ
กระจกมีไฟ
มีไฟปะ
มีไฟขาวด้วยเหอะ
เพื่อนๆสามารถเข้ามาดู
ฝั่งโน้น
ได้ที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองนะครับ
เหมือนกันมาเหรอ
ถ้าเรื่องสเปคเนี่ยสามารถดูพี่ๆสื่อมวลช้นที่เขารีวิวได้นะครับ
โอ
ของเราเป็นสายแบบ มาลองนั่งนะครับ มาลองจับนะครับ แล้วก็มาดูวัสดุนะครับ เพราะว่า
นั่นแหละ
ถ้าจะไปเจาะจงเรื่องข้อมูลเนี่ย
อ่า
ก็รู้ไม่จริงหรอกครับ
ถ้าเปิดไม่ได้ไม่ต้องเปิด
เปิดไม่ได้ค่ะ
แต่คันนี้วิ่ง 500 นะครับ
ผมล็อกอยู่มั้งฮะ
ดอกการชาร์จ 1 ครั้งมาตรฐานยังไม่ชัวร์นะครับ ว่าเป็น มาตรฐานอะไรนะครับ
นั่ง 5 คนสบายๆ
ด้านหลังครับ เหลือบานเลยครับ ถ้าใครสูงสัก 175 ลงมาเนี่ย นั่งสบายอยู่แล้วครับ
ไม่มีดิอย่างเย็นเลย ร้อนแน่นอน
แต่ไม่รู้ว่า กระจกเนี่ยกระจกข้างบนเนี่ย เอาจริงๆจะร้อนขนาดไหนนะครับมันต้องลองไปวิ่งดูเนาะ ประมาณนี้ครับทุกคน สวยไหมสวยสิอยากได้นะครับถ้าราคาดีเนี่ยอยากได้นะครับ neta เขาประกอบบ้านเราแล้วอ่ะเขาไม่ธรรมดานะ neta ผมเคยได้ยินข่าวว่าเป็นม
โอ้โหมีสง่าราศีมากๆ
ี รัฐบาลจีนเขาสนับสนุนด้วยนะ ถือหุ้นอ่ะเหมือนผมเคยได้ยินข่าว
ปิดประตูหลังให้เขาหน่อย
สุดยอด
ยอด
ขนาดอะโอเคนะ
ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมฝากแอดโฆษณานิดนึงนะครับ
พอๆกับ CRV มั้ง
Affiliate โปรแกรมนะครับ
ขนาดอะดี
เพื่อนๆครับผมฝากกดติดตามนะครับ JS14 Artworks ด้วยนะครับใกล้จะแสนซับแล้วช่วยกันหน่อยนะครับก็กดติดตามได้นะครับหรือว่ากดสมัครสมาชิกรายเดือนได้เลยนะครับสนับสนุนค่ากาแฟนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับชอบคลิปไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับความรู้ที่ผมแปะไว้ให้นะครับอย่างสมมุติเช่น อยากดูรถนะกดเข้าไปปุ๊บทีนี้ก็ฝากลิงก์นะครับ Affiliate โปรแกรมด้วยนะครับก็จะแปะไว้ที่คำอธิบายนะครับหรือว่าที่คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆอยากได้สินค้าตัวไหนอย่างสมมุติเช่นนะครับอยากจะซื้อประกันรถยนต์ของรู้ใจนะครับก็กดลิงก์เข้าไปนะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดใส่ข้อมูลนะครับแล้วก็เลือกรถยนต์นะครับแล้วก็ดูราคาประกันได้เลยนะครับว่าตกประมาณเท่าไหร่ของรู้ใจมีรถไฟฟ้าด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีเป็นพวกบัตรเครดิตด้วยแล้วก็แบรนด์อื่นๆด้วยนะเพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะครับถ้าเป็นบัตรเครดิตมีหลายใบเลยนะครับแล้วก็มีขอสินเชื่อบ้านนะครับรีไฟแนนซ์บ้านนะครับเพื่อนๆที่ไม่อยากไปแบงก์อยากขอออนไลน์ก็ลองมาขอดูนะครับถ้าได้ก็จัดไปเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกสักอันนึงนะครับเป็นกรุงศรี First Choice นะครับตอนนี้แถมกระเป๋าด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถอ่านข้อมูลได้เลยนะครับหรือขี้เกียจอ่านข้อมูลแต่อยากสมัครนะครับก็กรอกข้อมูลนะครับแล้วก็กดส่งเรื่องไปสมัครไปเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับเรื่องเขาติดต่อกลับมาก็พูดคุยกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับตอนนี้มีแถมบัตรอยู่นะถึงปีหน้ามกรานะครับแถมกระเป๋านะครับขออภัยก็คือเมื่อได้บัตรนะครับแล้วก็มียอดใช้จ่ายตามที่เขากำหนดเราก็จะได้กระเป๋าไปเลยจ้า โอเคครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีบ๊ายบายจ้า